สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในเกม Block City War นะครับ Block City War นี่มันจะตัวละครมันจะคล้ายๆตัว Minecraft ครับ อันนี้มันเป็นเกมออนไลน์นะครับ แบบว่าเราสามารถแบบว่าเล่นกับคนอื่นได้ มันจะมีหลายโหมดให้เราเลือกเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ กดให้คุณผู้ชมดูนะครับ เข้าไปตรงที่ To Battle นะครับ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บ มันจะเป็นโหมดให้เล่นนะครับ มันมีหลายโหมดให้เราเลือกเล่นเลย เนี่ยครับ ที่ผมเลื่อนลงมันก็จะมีโหมดประมาณนี้ครับ โหมดแรกมันจะเป็นแบบว่า Team Shooter ครับ Team Shooter นี่แบบว่า คือเราสามารถแบบว่าชวนเพื่อน มาเล่นเป็นทีมแบบว่า ทีมละ5คน แล้วก็ฝั่งตรงข้าม5คนอะไรแบบนี้ครับ หรือไม่ก็ถ้าเราไม่มีเพื่อนใช่ไหม เราก็สุ่มเล่นครับ สุ่มเล่นในโหมดนี้ แล้วก็มีโหมดซอมบี้ Zombie Rush ครับ คือรู้สึกว่าโหมดนี้จะยิงซอมบี้นะ แบบว่าเล่น แบบว่าถ้าเราไม่มีเพื่อนใช่ไหม เราก็กดเข้าไปคนเดียวแล้วมันก็จะสุ่มออนไลน์กับ มันก็จะสุ่มกับคนที่เล่นออนไลน์ในโหมดนี้ครับ แล้วก็โหมดที่3มันจะเป็น อะไรเกิร์ดไพโซนอลครับ เกิร์ดไพโซเนอร์ชื่อนี้ <laughs> อ่านยากเหลือเกิน ไอโหมดนี้นี่รู้สึกว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับไอพวกนักโทษนะครับ โหมดนักโทษอะไรผมก็ไม่เคยเข้าไปเล่นเหมือนกันนะ ไอโหมดที่4นี่มันจะเป็นโหมดไอ Skyscraper ครับ Skyscraper มันจะเป็นโหมดแบบว่า ยานพาหนะบินได้ครับ มันจะเป็นแบบโหมดแบบว่าใช้ปืนยิงกันเป็นทีมครับ สมมุติว่าทีมนี้ผมสุ่มเข้าไปใช่ไหม ผมสุ่มกับ เข้าไปในโหมดนี้แล้วก็มันก็จะสุ่มให้ประมาณ ฝั่งผม5คน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอีก5คนอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ยิงปืนไปด้วยขับรถ แล้วก็อะไร ใช้ยานพาหนะแบบบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอะไรแบบนี้ครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า โหมดนี้นี่ใช้ยานพาหนะแบบว่าบินขึ้นท้องฟ้าแล้วจะยิงลงมาได้ไหม ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะ เพราะว่าผมแบบว่า เพิ่งเล่นเพิ่งโหลดเกมนี้มาได้ไม่นาน ผมก็เลยยัง ไม่มีตังค์ซื้อไอเทม ไม่มีตังค์ซื้อของอะไรในเกมนี้มากมายอะไรแบบนี้ครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมมีตังค์นะ ก่อนหน้านี้ผมก็มีตังค์อยู่ประมาณ 30,000 กว่าครับ เกือบ 40,000 มันเป็นตังแบงค์เขียวครับ ตังแบงค์เขียวในเกมนี้แบบว่าถ้าเราเล่นแบบว่าชนะในเกมบ่อยๆเราก็จะได้เงินมาครับ หรือว่าเราทำภารกิจในเกมเราก็จะได้เงินมาเหมือนกัน ได้เงินไอ้แบงค์สีเขียวครับ เราสามารถเอาไปซื้อของในเกมนี้ได้ แล้วก็มีโหมดต่างๆอีกมากมายครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นว่าโหมด ผมจะเลื่อนขึ้นด้านบนก่อนนะเอาทำไมค้างวะ เอ้ยทำไมค้างวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โทรศัพท์ผมค้างคุณผู้ชม เนี่ยมันก็จะมีโหมดหุ่นยนต์นะครับ โหมดหุ่นยนต์แบบว่ายิงปืนไปด้วย ยิงปืนแบบว่าทีมละ5ฝั่งโน้นก็5แบบว่ายิงปืนออนไลน์ แล้วก็ เราก็สามารถแบบว่าใช้หุ่นยนต์ยิงปืนได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็เหาะได้ครับ หุ่นยนต์ก็เหาะได้ แล้วก็อะไรอีกอะแล้วก็มีโหมดรถครับ โหมดรถแบบว่าฟุตบอลนะครับ ใช้รถ แล้วก็พุ่งชนอะไรฟุตบอลอะไรประมาณนี้ครับ เล่นทีมละ3ครับ3ต่อ3ถ้าห้องนี้แบบว่า ไม่มีคนออนไลน์แบบว่า6คนขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็จะเล่นไม่ได้ครับ แล้วก็จะมีโหมดต่างๆอีกมากมายครับ โหมดรถถัง โหมดอะไร แล้วก็โหมด หุ่นยนต์แบบว่าหุ่นยนต์สู้หุ่นยนต์ครับ แล้วก็โหมด แข่งรถครับ โหมดแข่งรถมันก็เราก็สามารถแบบว่าแข่งรถกับ หลายๆคนได้ รู้สึกว่าเต็มที่จะ4หรือ5คนเนี่ยนะครับ ประมาณ5คนนะในเซิร์ฟเวอร์ในห้องเนี้ยในห้องที่เป็นโหมดรถแข่งนะครับ มันจะเข้าได้ประมาณ5คน แข่งขันกันอะไรแบบนี้ แต่ผมจะเข้าไปในโหมด เข้าไปในโหมดอันไหนวะ ผมจะเข้าไปในโหมดโหมดแรกกันนะ โหมดอะไรเนี่ย ชื่อว่า Team Shooter นะครับ เอาละผมกดเข้ามาในโหมด Team Shooter ละ แบบอันนี้ friend นะ friend ในที่ปุ่มสีฟ้าด้านซ้ายล่างของหน้าจอครับ เราสามารถที่จะ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้ว เราก็สามารถถ้าเรามีเพื่อนเราก็สามารถเชิญเพื่อนแบบว่าเล่นด้วย กับเราได้ในโหมดที่เราจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปหน้าล็อบบี้เริ่มต้นก่อนนะ ออกไปหน้าล็อบบี้เริ่มต้น เนี่ยครับถ้าเรามีเพื่อนอยู่ใช่ไหมเรากดเข้ามามันก็จะเป็นปุ่มประมาณนี้ครับ ปุ่มให้เราเลือกกด ถ้าสมมุติว่าเพื่อนข้างนอกของเราอ่ะเพื่อนข้างนอกของเราอ่ะชื่อว่า อะไร นายกชื่อว่านายกเราก็กด ถ้าเราจะค้นหาเราก็กดเข้าไปตรง search เนี่ยครับไอ้ตรงแว่นขยายนะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดตรงแว่นขยายแล้วเราก็ search ครับเนี่ยครับ มันจะมีช่องที่จะให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ เราก็ search หาชื่อนายกครับ ถ้านายกโหลดเกมนี้มาแล้ว ตั้งชื่อเสร็จแล้ว แล้วเราก็ค้นหานายกเราก็สามารถที่จะเจอเพื่อนของเราได้ครับ แล้วเราก็ add เพื่อนไปหาอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็แชทคุยได้เลยครับถ้าเรามีเพื่อนเราก็สามารถที่จะแชทคุยกับเขาได้ในหน้านี้ครับ เดี๋ยวผมจะออกย้อนกลับไปหน้าล็อบบี้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นในโหมด shoot โหมดอะไรวะ ลืมชื่อ ต้องดูอีกทีครับโหมด team shooter ครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปนะ ผมจะลองเล่นดูไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่า ตอนนี้ผมอัดคลิปด้วยไง อัดคลิปไม่รู้ว่ามัน วิดีโอมันจะออกมาดีหรือเปล่า การเล่นอะไรแบบนี้ครับ การเล่นของผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่านะ อัดวิดีโอไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าไม่อัดวิดีโอที่ผมเคยเล่นมันก็ค่อนข้างลื่นอยู่นะ เกมนี้แบบว่าเวลาไม่อัดวิดีโอเกมนี้ผมเล่นไปมันก็ค่อนข้างลื่นอยู่พอสมควรนะ ตอนนี้แบตเตอรี่ผมเหลือ 34 แล้ว เดี๋ยวผมจะอัดคลิปประมาณอีกสัก 3 นาที 3-4 นาที เพราะว่าแบตเตอรี่ผมเสื่อมด้วยไง แบตเตอรี่ถ้าแบตเตอรี่ของผมเหลือ 30 29% อย่างเงี้ย แบตมันจะลดวืบลดวืบไปเลยจนถึง 1% อะไรแบบเนี้ย ถ้าถึง 20% 19% อย่างเงี้ย แบตเตอรี่ผมเสื่อมใช่ไหม มันก็จะดับไปเลย หน้าจอมันก็จะดับเลย ถ้าเหลือแบตเตอรี่ผมเหลือ 30 ถึง 29% อย่างเนี้ยผมจะจบคลิปแล้วนะ เพราะว่า มันโทรศัพท์ผมมันใช้มาหลายเดือนแล้วไงใช้มา 10 เดือนได้แล้วมั้ง ถึงเปล่าวะ ถึง 10 เดือนเปล่าไม่รู้ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ที่ผมซื้อมาใหม่ล่าสุดไอ้ก่อนหน้านี้นี่โทรเล่นจนโทรศัพท์พังครับ เล่นไปด้วยชาร์จไฟบ้านไปด้วยก็เลยพังไปเลย ก็เลยซื้อเครื่องใหม่มา เครื่องใหม่นี่อยู่ได้ถึงผมใช้มา 7-8 เดือนแล้วครับ ตอนนี้ก็รอโหลดห้องนี้อยู่นะครับ ห้องนี้นี่ผมเคยเจอโปรเนี่ยนะ ไอแบบว่าไอโหมดอะไร team shooter อะไรเนี่ย เอาละครับ เดี๋ยวผมกด to battle นะ กด to battle ตอนนี้ผมเริ่มเกมแล้วครับ โอ้อัดคลิปเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกระตุกเปล่า แต่ที่ ผมรู้สึกได้ตอนนี้มันค่อนข้างกระตุกเลยนะ ผมก็จะพูดกับคุณผู้ชมเป็นช่วงๆนะ แล้วผมจะเล่นไปด้วย แล้วก็จะพูดกับคุณผู้ชมเป็นช่วงๆ ตอนนี้ผมจะเล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมใช้สมาธิแป๊บหนึ่ง ถ้าเวลาไม่อัดคลิปอะมันเล่นแบบค่อนข้างลื่นนะ เกมเนี้ยเวลาไม่อัดคลิปมันเล่นค่อนข้างลื่นอยู่ แล้วก็มีอะไรอยู่ข้างบนไม่รู้ครับ ยานอวกาศหรือเปล่า ตอนนี้ฝั่งผมนี่ตามอยู่ 3 แต้ม 12 กับ 15 ครับ ฝั่งโน้นนำอยู่ 3 ฝั่งผม 12 ฝั่งโน้น 15 ถ้าเวลาหมดไปแล้วใครมีแต้มเยอะกว่าก็ชนะไปครับ ตอนนี้ 15 15 แล้วครับ อันนี้ผมก็วิ่งเล่นไป <laughs> เพราะว่าอัดคลิปมันแบบว่าเวลาเล่นเกมมันไม่ค่อยได้ดั่งใจไงอัดคลิปแล้วมันจะค่อนข้างกระตุกอะ ถ้าเวลาแบบไม่เล่นไม่อัดคลิปอะมันจะเล่นแบบว่า เล่นแบบ ค่อนข้างสนุกนะ เวลาอัดคลิปไปแล้วก็เล่นเกมไปด้วยมันจะกระตุกเป็นช่วงๆไง ยิ่งเวลาเดินเวลาวิ่งเนี่ยโหแบบว่ามันจะกระตุกนิดๆอะไรนิดนึงอะไรแบบเนี้ย ผมก็ไม่ค่อยอยากจะอัดคลิปแล้วให้มันออกมากระตุกเท่าไหร่ผมก็เลย ก็จะพยายามแบบว่าทำไม่ให้มันกระตุกแล้วกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้แมปในโหมดนี้มันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรนะ อันนี้ผมวิ่งเล่นมาสักพักแล้วเนี่ย ผมวิ่งเล่นมาสักพักยังไม่เจอศัตรูเลย victory ครับ victory นี่รู้สึกว่าทีมผมจะชนะนะ เดี๋ยวผม quit ออกแล้วกัน เดี๋ยวผมไปอยู่ในหน้าล็อบบี้แล้วผมก็จะจบคลิปเลยนะครับ เพราะว่าอัด ยาวกว่านี้ไม่ได้ฮะอัดยาวกว่านี้เดี๋ยวเครื่องผมดับครับ แล้วโหมดมันจะมีโหมดซื้อของ โหมดซื้อของอยู่ไหนผมก็ลืมไปแล้วเนี่ย อันไหนวะ อันไหนวะเนี่ย เครื่องผมจะดับตอนไหนวะเนี่ย ผมกลัวเครื่องผมดับมากเลยเนี่ย มันจะมีโหมดซื้อของด้วยเข้าอันไหนวะผมลืมไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมดูกันนะ ดูแป๊บหนึ่ง อันนี้มันเติมเงินเนี่ย เติมเงินไม่ใช่โหมดซื้อของ เอาละครับคุณผู้ชมโหมดซื้อของเอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมกลัวเครื่องผมจะดับไง กลัวโทรศัพท์ผมจะดับ เครื่องผมมันก็ไม่แน่ไม่นอนเอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วย เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงก็คุณผู้ชมก็ไว้รอต่อ ไว้ชมต่อคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ